สวัสดีครับ พี่กบร้าน Pranee นะครับ พี่กบขออนุญาตถอดแมสนะครับ โควิดยังไม่หมดนะครับ ช่วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยนี้อันนี้ครับ แท่งๆดำๆอันนี้คือ ถ่านไม้ไผ่ ถ่านไม้ไผ่ดียังไง ทำไมญี่ปุ่นถึงใส่เอาไปใส่ในตู้กุ้งแคระตู้กุ้งเลดบีแม้กระทั่งตู้ปลา คุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่ ที่ดีที่สุดนะครับถ่านไม้ไผ่เนี่ยต้องเผาประมาณพันองศา เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะถ้าเผาเป็นพันองศาเนี่ย ถ่านไม้ไผ่จะเกิดความพรุนที่ผิว ละเอียดมากกว่าเป็นปกติและคุณสมบัติของถ่านไม้ไผ่คือดูดซึมสารพิษ ที่เป็นโมเลกุลเล็กๆได้เลย ครับผม ญี่ปุ่นเนี่ย เขาศึกษา เราคิดตามไม่ต้องนำเข้าตามเขา นะครับ บางครั้งนะฮะ พอเขาใช้ใช้ไป ในตู้ญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งตู้ไต้หวันเขาจะเอามอสแปะ คุณสมบัติของมอส คือดูดแอมโมเนีย ซึ่งอยู่ในตู้ปลาตู้กุ้ง ทำให้สภาพในตู้น่ะดีขึ้นไปอีกนะครับ จะไม่พัฒนาเป็นของเสียของไม่ดี จนกระทั่งกุ้งตาย ครับ เท่านี้แหละครับหวังว่าได้ความรู้นิดเล็กน้อยจากพี่กบนะครับขอบคุณครับ